นั่งกันหรือยัง นั่งกันหรือยังเอานั่ง นั่งก่อน นั่ง น่ะแปดนั่งแล้วแปดนั่งแล้ว อ่าชิพี่ช้างนั่ง พี่ช้างนั่ง เทนี่นั่งแล้วพี่ช้างนั่งลงอ่ะนั่งแปดนั่ง นั่ง นั่งกันนั่งกันให้หมดก่อนอ่ะนั่งแล้ว นั่งสินั่ง นี่อาหารพร้อมแล้ว แต่ถ้าไม่นั่ง อดกิน อ่านั่ง นั่งเลย นั่ง แปดรู้ภาษามากเลย อ่ะพี่โทนี่นั่งก่อนลูกโทนี่นั่ง นั่ง อ่ะพี่โทนี่นั่งแล้วอ่านั่ง นั่งกันให้หมดนั่ง พี่ช้างทำไมรั้นกว่าเขาอ่ะอ่านั่ง อ่าพี่ช้างนั่งพี่โทนี่นั่ง อ่ะแปดนั่งลูก ไม่นั่งไม่ต้องกินแล้ววันเนี้ย นั่ง นั่ง แปดนั่ง เออไปกินอีกสองเม็ดพอละไม่ต้องกินตรงนี้ละ อ่านั่งกันยัง อ่านับหนึ่งถึงสามนั่งลูกนั่งเลยครับอ่านั่งลูกนั่งนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งก่อน ไม่นั่งไม่ต้องกินนะวันเนี้ย ยิ่งแม่ยิ่งกลับมามืดอ่ะอ่านั่งกันหมดแล้วนั่งละนั่งละ นั่งละ นั่งยัง นั่งละเหลืออีกคนนึงยังไม่นั่งอ่ะนั่งนั่งสินั่งพร้อมๆกันสักทีนั่งนั่งอ่านั่งแล้วเออนั่งแล้วเออนั่ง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 เนาะ หนูต้องนั่งนะครับเอานั่งทางนี้นั่งกันยังสองตัวเนี่ย ช้างช้างโทนี่ แปดมันนั่งรอเบื่อแล้ว ช้างนั่ง ยังไม่นั่งเลย โทนี่มันนั่งแล้วช้างนั่งลง อ่าช้างนั่งแล้วได้กิน อ่ะนี่อ่ะทางนี้มามาทางนี้ลูกทางนี้นี่ มาทางนี้นี่ทางนี้นี่ นี่มาทางนี้ โทนี่อ่ะ อืม อืม แยกกันกินวันนี้แยกกันกินเพราะว่าหิวจัด อ้าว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 ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เออไม่ได้แย่งกันกินไม่อร่อย วันนี้กินอาหารขยำน้ำต้มกระดูกหมู อืม อืมดูหูสิน่ะ ใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินหูเนี่ย ดูหูค่ะดูหู หูหูคนไม่ทำศัลยกรรมหูเป็นแบบนี้ อืมมันจะเป็นอย่างนี้ พอโตขึ้นหูก็จะใหญ่ปิดรูหู แมลงเข้าก็ไม่รู้เรื่อง อืม อืมกินซะลูกกินซะกินซะ กินด้วยฟังแม่บ่นด้วย อืม อืม กินกินกิน